ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนานะคะ มาอีหลีพี่น้องมาตรงๆนะคะ นะคะ สุดยอดอีหลีงวดที่ผ่านมานี่ก็เขา เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะงวดนี้ก็เขาหกหนึ่งมาตรงๆนะคะ เขาชุดกันนะคะเพิ่นให้เก้าหนึ่งเก้าสองโค้งสุดท้ายนะคะหกหนึ่งหกสองเพิ่นบอกว่าหลักสิบมาหกกับเก้านะคะ ตัดบ่ได้อีหลีนะคะ ก็หกหนึ่งหกสองเป็นตัวกันหกเก้าหนึ่งเก้าสองเป็นชุดเน้นนะคะ มันก็ออกหกหนึ่งลางมาตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะคะ พระอาจารย์จะให้หรือบ่ให้ ก็ให้ไปฟังคำยืนยันกับพระอาจารย์ปริศนานะคะ ว่าเพิ่นจะให้ต่อไปบ่นะคะก็ขอยินดีด้วยกับ เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ที่ยังบ่ทันโชคดีนะคะหัวอกเดียวกันนนทิยาก็ซื้อแต่เก้าหนึ่งเก้าสองนะคะหกหนึ่งหกสองบ่ชอบนะคะ ไปฟังคำยืนยันกับพระอาจารย์ว่าจะให้อีกหรือเปล่านะคะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
มี มีจักโตบ่ล่ะ
เขาหกหนึ่งพระอาจารย์ เขาเขาชุด
มีจักโตบ่ล่ะ
เขาหกหนึ่งเขาตรงๆเลยค่ะพระอาจารย์
เออเข้าตรงๆพระอาจารย์ก็ซื้อก็เก้าหนึ่งเก้าสอง
แม่นค่ะ
ลอตเตอรี่ได้ตั้งหกสอง
ค่ะ เขาตรงๆเลยหกหนึ่ง
ลอตเตอรี่ได้ตั้งหกสองมาเป็นเต็งสองว่าสองกับหนึ่งมันต้องมาตัวหนึ่งก็ยังว่า
อืม ค่ะ พระอาจารย์บอกว่าตัดบ่ได้เนาะหกหกกับเก้าหลักสิบ หกหนึ่งหกสองเก้าหนึ่งเก้าสองเน้นเก้าหนึ่ง
เออหกกับเก้ามันตัวกันมันกลับหัวกลับหางได้จังว่า
เก้าสอง
มันบ่หกกับเก้าบ่เก้ากับหกพระอาจารย์ก็ยังว่า
มาลางอีหลีเนาะค่ะพระอาจารย์
อืมมันก็มาลางอยู่แต่ว่า
เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายเนาะบ่รู้ว่า เอฟ ซี โชคดีบ่ โอ้ยนนทิยาก็ซื้อแต่เก้าหนึ่งเก้า
มันสิ อันนี้ ซื้อคู่โตก็สิถูกอยู่ติ
ค่ะ มันต้องมีล่ะ เพราะว่ามา มาตรงๆเนาะ
อืมกันซื้อคู่โตก็สิถูกอยู่ล่ะกันบ่ซื้อคู่โตก็บ่ถูกแหละแล้วแต่วาสนา
พระอาจารย์บ่ได้สลากกินแบ่งเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่มีแต่หกสอง
อืมไม่ต้องหกสองนนทิยา
เก้าสองก็บ่ได้จักใบเก้าหนึ่งก็บ่ได้จักใบ
นนทิยา
มีแต่หกสองนี่
นนทิยาก็ซื้อแต่เก้าหนึ่งเก้าสองหก
เลข มีจักคู่อยู่นี่มีห้าหกเจ็ด
หกหนึ่งหกสองบ่ซื้อ
ห้าหกคู่ตอนเด่น
อืมเดี๋ยวนี้
มันมาบ่ฮอดดอก
คนขายบ่ได้เอาเข้ามาให้พระอาจารย์แล้วบ่คะ
เขาเจ้าบอกอันมามาอยู่มันหันมาบ่ฮอดลอตเตอรี่มาบ่ฮอด
ค่ะ เออผู้ใดถือก็สิดีใจนำเนาะค่ะพระอาจารย์
ลอตเตอรี่ เออก็ดีใจนำเพิ่นสิได้ทุนขึ้นแน่โอ้ย
<laughs> งวดก่อนก็
แห่งใจวิใจว่อนอยู่บ่อาจารย์ก็ได้
งวดก่อนก็ถือกันบ่หลายคนนะคะพระอาจารย์ที่เพิ่นร่วมทำบุญนำ
มันก็สิถือว่าหลายปานใดดอกมันกินมาหลายงวดหรอก
ค่ะงวดนี้มันก็ไปเข้าโตกันเนาะตัวเน้นเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งออกลาวไหมคะพระอาจารย์เมื่อคืนนี้ได้เบิ่งบ่
บ่บ่บ่พระอาจารย์บ่ได้เบิ่งลาวบ่ฮู้จักเบิ่งบ่เป็น
เล่าเล่าออกเก้าหนึ่งมื้อคืนนี่ตรงๆเลยเก้าหนึ่งลางวันนี้รัฐบาลไทยยังมาออกหกหนึ่งอีกโอ้สุดยอดอีหลีเลขเอ่อเลขอันที่นนทิยาไปจุดธูปปู่ขาวเขาทั้งเขาทั้งรัฐบาลไทยเขาทั้งลาว
ว่า
ลาวออกเก้าหนึ่ง
อืมโอ้ยเอฟซีก็สิโชคดีล่ะเนาะ
รัฐบาลไทยออกหกหนึ่ง โอ้ยเพิ่นสิซื้อบ่รู้แล้วเพราะว่าเลขหกหนึ่งมัน
ออก
เป็นเลขวันคู่เนาะเลขก็บ่งาม
เลขงามอยู่ดอก
อืมซื้อเก้าหนึ่งหลาย
นี่ล่ะตอนที่พระอาจารย์ไปสอบนักธรรมอยู่ วัดธาตุเมืองเกษตร
ค่ะ
เอามาขายให้ลืมลืม พระอาจารย์เอาได้จักใบในสิบเอ็ดใบเจ้าหนึ่งมาขายอีกมีอีกสิบใบเอาบ่ปะนะบ่เอาดอกพอแล้ว ออกหกหนึ่งอีก
อืม โอ้ มันเคยมีอยู่นะคะกลับหัวเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็มาออกหกหนึ่งอีกพระอาจารย์ซื้อหกสอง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 คิดว่าสองเต็งหลายคนหนึ่งสันเด
บ่ค่ะบ่บ่มักเลขหนึ่งมันบ่ค่ะ
เก้าสองก็บ่ได้ บ่ได้จักใบเก้าสองบ่ได้ เก้าหนึ่งก็บ่ได้
ค่ะ
หกหนึ่งก็บ่หกหนึ่งก็บ่ได้ ก็ดีใจนำ เอฟ ซี อยู่ดอกเพิ่นก็สิพอได้
ค่ะ บางคนอาจสิได้ทุนคืนค่ะผู้เพิ่นมีทุนเพิ่นอาจสิซื้อทุกคู่น่ะเลขมันมีสี่คู่เน้นล่างกันบนคือเก่าเนาะ
ขาดขนมให้ขนม แม่น ก็ดีใจนำ เอฟ ซี อยู่ดอก
ค่ะ
พอสิหันใจออกอยู่ดอกที่
เอกชนพระอาจารย์บ่ได้ซื้อเลยแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยพระอาจารย์บ่อยากซื้อปานใดว่า งวดนี้ว่าสิบ่ซื้อคันงวดใดบ่ซื้อนี่ เอฟ ซี มักสิถูกก็จังว่าคันบ่ถูกตัวเต็งก็ถูกตัวรองก็จังว่า
ค่ะ
ก็เลยบ่บ่ค่อยซื้อปานใด ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่นี่ล่ะซื้อจักคู่อยู่นี่หนึ่ง สอง สามสี่ห้าคู่
ค่ะ
มันจีนก็เจ้าบ่ได้ก็เอาห้าคู่เอาแต่หกสอง
แต่ว่างวดต่อไปพระอาจารย์ก็สิให้คือเก่าแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
ให้คือเก่านั่นล่ะ
แต่ว่าให้ช้าให้เร็ว
ให้ไปทุกงวดทุกงวด
ค่ะ พระอาจารย์
ดีใจไว้โลดกัน
พระอาจารย์ก็
คันเลขมันเข้ามันก็สิ
มีกำลังใจเฮ็ดแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
มีกำลังใจอยู่ดอกมีกำลังใจเฮ็ดอยู่
เลขบ่เข้าก็ บ่อยากเฮ็ดเนาะย้านเพิ่น
จอยทุกคน ทั้งผู้ให้ทั้งผู้ทั้งผู้ซื้อก็จอยผู้ให้ก็จอย
แม่นค่ะ ผู้ถ่ายทำคลิปนี่ก็หนักใจคือกันเด้อค่ะบ่สบายใจ
แม่นนักใจคือกัน
แม่นบ่บ่แม่นว่าอยาก
โอ้ย
อยากให้
ให้อยู่ดอกให้อยู่ดอก เอฟ ซี ถือก็ดีใจนำอยู่ดอกสาธุสาธุ
ค่ะก็
พอได้หันใจออก
<laughs> กราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางยืนยันแล้วว่างวดต่อไปให้คือเก่าอ้าวขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะพอเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะเพิ่นก็ยืนยันว่าสิให้คือเก่านะคะสุดยอดอีหลีนะคะโค้งสุดท้ายคือ คลิปแรกเพิ่นจะให้เก้าหนึ่งเก้าสองนะคะ คลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นบอกว่าตัดเลขหกบ่ได้หกหลักสิบเก้าหลักสิบเพิ่นบอกว่าให้หกหนึ่งหกสองเก้าหนึ่งเก้าสองหกหนึ่งหกสองนี่เป็นชุดเน้นนะคะก็เลยเขียนตัวน้อยๆนะคะตัวใหญ่ๆคือเก้าหนึ่งเก้าสองนะคะ นะคะก็บ่รู้ว่า เอฟ ซี จะโชคดีบ่บางท่านบางคนมันก็อาจจะซื้อหมดทุกคู่นะคะเลขบ่ได้กลับนะคะ อ่าบางคนก็จะซื้อแต่ชุดเน้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางของอาจารย์ปริศนามาตรงๆนะคะหกหนึ่งนะคะเพิ่นก็ยืนยันแล้วว่า งวดที่จะถึงนี่งวดวันที่ หนึ่ง อ่าหนึ่งพฤศจิกายนก็ยืนยัน จะให้คือเก่านะคะเข้าเข้ากับมาคอยติดตามน้ำกันทางช่องเฮานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอ ตามให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะก็ขอยินดีด้วยกับ เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ที่ยังบ่ทันโชคดีนนทิยาก็ บ่ได้โชคดีเด้อค่ะนะคะเพราะว่าเฮาก็บ่มักนะคะซื้อแต่เก้าหนึ่งเก้าสองหกหนึ่งบ่ชอบนะคะมันก็ออกนะคะออกออกตัวที่เฮาบ่ชอบนะคะ สรุปว่ามันก็มาคือเก่านะคะเฮาคอยติดตามนำกันนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ